วันนี้ เป็นวันพระนะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นับจากวันพระที่แล้ว วันที่3เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน หลังจากนั้น 8 วันหลังจากที่วันที่พระเจ้าปรินิพพานแล้ว วันนี้เป็น วันที่11นะ แรม8ค่ำเดือน6นับย้อนได้8วัน วันนี้ก็จัดว่าเป็นวันสำคัญเหมือนกัน เป็นวันที่ ถวายพระเพลิง พระสรีระของพระพุทธเจ้าของเรา เรียกว่า แสดงธรรมให้กับ สัตว์โลก แม้ ร่างกายของพระองค์ ที่ดับขันธ์ไปแล้ว ก็ยัง ประโยชน์ให้กับเวไนยสัตว์มากมายเหลือเกิน คนเรามีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เป็นธรรมดา ร่างกายนี้ พอดับสลายแล้วก็กลับคืนสู่ธาตุ ดินน้ำลมไฟ ความเป็นตัวเป็นตนของเรา ไม่มี คนเราก็สำคัญว่าร่างกายนี้เป็นเรา เรียกว่าขันธ์ห้าเป็นเรา ความจริงแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่เรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ไม่ใช่เราไม่มีอะไรเป็นเรา เมื่อ เวลาล่วงไปถึงการแตกดับร่างกายนี้ก็ต้อง ดับสลาย เป็นธรรมดา ความเป็นธรรมดาเนี่ยคือความเป็นธรรม ให้เราพิจารณาน้อมพิจารณาบ่อยๆ มันก็ทำให้ จิตของเรามัน คลายกำหนัด เป็นผู้ไม่ประมาท ความตายอยู่เบื้องหน้าเราอยู่ตลอดเวลา ทุกคนก็จะต้องตายแต่ว่าเรา เข้าใจโดย สมมุติ แต่เมื่อความตาย คืบคลานเข้ามา เราก็ทำใจไม่ได้ หลายคนก็ทำใจไม่ได้ เฉพาะอย่างยิ่ง พ่อแม่ของเรา สามีภรรยาของเราลูกของเราพี่น้องของเรา เมื่อถึง เวลา ที่จะแตกดับของร่างกายนี้ ก็ยอมรับกันไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์แล้ว เช่น แม่ของเรา กำลังจะตาย เรารักแม่ของเรามาก ก็อยู่ด้วยกันมา จน ตั้งแต่ แม่เราเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็ก จนเราโตขึ้น เราก็ดูแลพ่อแม่ของเรา พอพ่อแม่ของเราจะ ตายลงเลยว่าร่างกายนี้มันแตกมันดับ เราก็ทำใจไม่ได้ เมื่อทำใจไม่ได้จิตของเราก็ไปผูก พลังจิตมันก็เปรียบเสมือนสายใหญ่ที่ไปรัด ทำให้ ผู้ที่ กำลังจะตาย ตายไม่ได้ มันยื้อกันอยู่ หลายคนทีเดียว ความ รักใคร่ความโศกเศร้าเสียใจนะ เมื่อถึงกาลเวลาแล้วทำใจไม่ได้ นะเป็นสายใยผูกพัน คนจะตายก็เลย ตายไม่ได้ แต่ว่าเวลาตายนี่ เวทนา ในส่วนของทุกขเวทนานี่มันมากมายเหลือเกิน ถ้าเราไม่ได้ฝึกจิต คือทำจิตของเราให้ถึงพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะ เราก็จะไป ทุคติภูมิทันทีเลย แต่จิตที่ฝึกดีแล้ว ไม่ไปแน่นอน นะเวทนาก็เพียงสักแต่ว่าเวทนาเรียกว่ามีสติรู้นะอยู่ตลอดเวลา นะเราเป็นผู้ไปดีนะ เรา นะก็มี วันนี้ก็ มีญาติโยม ที่ มารดา ถึงว่า แก่แล้วชราภาพแล้วก็เป็นธรรมดา ที่จะต้องไปจะต้องจากเราไป เรา ผู้เป็นลูกเราทำใจไม่ได้ แต่ว่าให้เราคิดว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์แล้ว ความเป็นลูกเราได้ทำหน้าที่สมบูรณ์หมดแล้ว อย่าไปห่วงอย่าไปกังวลกับอะไร นะความดีของแม่ของเรานะที่ทำมาทั้งชีวิตนะทานก็ดี ศีล และการบำเพ็ญทางด้านจิตตภาวนา นะทำถึงพร้อมหมดแล้ว เราเป็นลูกอย่าไปห่วงไปกังวลอะไร นะให้รู้จัก ทำใจนะว่าทำใจ คำว่า ต้องทำใจเนี่ยเป็นธรรมะ อะไรกระทบมาเนี่ย ถ้าเราฝึกจิตดีแล้วมันทำใจได้ หรือว่าทำใจของเราให้เป็นกลางๆความเป็นกลางเนี่ยนะ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางสายกลางเป็นทางสายเอก ที่นำพาเราไปสู่ ความไม่มีอะไร ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดการตายการเกิดที่มันทุกข์เหลือเกิน ชาตินี้มาเป็นพ่อแม่กันชาติหน้าจะได้เป็นพ่อแม่กันหรือเปล่า จะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า โอ้ ถ้าเราห่วงกันมาก จิตไปยึดอะไรก็ไปสถานที่นั้น นะ ถ้าก่อนตาย ไปยึด เป็นห่วงหมาแมวที่เลี้ยงไว้ก็ไปเข้าท้องหมาท้องแมว เราก็เห็นอยู่ <coughs> แม้แต่คนที่เรารักใคร่ ไปห่วงไปเข้าจองที่อยู่ในท้องของลูกของหลานนี่ก็มีตัวอย่างที่ รายที่เขาระลึกชาติได้ เราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ต้องทำใจ คำว่าทำใจเนี่ย เรียกว่ารักษาจิตของเราให้เป็นกลางๆถ้าเราไม่ได้ฝึกมา มันก็ ดูเหมือนว่ายาก คนบางคนเนี่ยไอ้คนไปเนี่ยเป็นผู้ฝึกจิตดี นะเรียกว่าถ้า จิตเคลื่อนขณะนั้นเรียกว่าสุขโตเป็นที่หวังเรียกว่าไปดีแน่นอน แต่คนที่อยู่นี่พี่ไร่ลำพันโอ้ทุกข์เศร้าโศกเสียใจเพราะไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าเราตายไปแล้วไม่ได้ปฏิบัติเราก็ไปสู่ทุกขติภูมิ แต่เพราะเราไม่ได้ฝึกไปห่วงคนโน้นห่วงคนนี้ แต่ตัวเองไม่ได้ห่วงเลย อย่าลืมว่าเราเกิดคนเดียวตายคนเดียว <coughs> จริงแล้วความเกิดความตายเราไม่ได้บังเกิดว่าตายแล้วมันเปลี่ยนภพ ภูมิแค่นั้นเอง หรือจุติ จิตมันเคลื่อนจากภูมิหนึ่งไปอีกภูมิหนึ่ง เพราะร่างกายเรียกว่า รูปกายนี่มันแตกมันดับก็ต้องเป็นธรรมดา แต่ว่าธรรมชาติของจิตวิญญาณนี่มันไม่ตาย นะมีความดี มีความชั่ว นะ เป็นตัวกรรมที่จะนำพาเราไปสู่ ทุกสถานที่ ถ้าเรา ทำความดีเรียกว่ากรรมดี นะ ไอ้ กรรมดีนี่ก็จะนำเราไปสู่ในสถานที่ดี ถ้าเราทำ กรรมชั่วนะ เรียกว่าความไม่ดีนะ ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจของเรา ก็จะนำเราไปสู่ในสถานที่ไม่ดี นะ นี่แหละ เป็นเพื่อนแท้นะ บุญกุศล <coughs> บาปอกุศลที่เราได้ทำคือเพื่อนแท้ นะ เพื่อน แท้ในโลกเนี่ยนะที่ว่าเป็น มนุษย์ด้วยกัน เป็นคนที่เรารัก หรือเขารักเราเรารักเขามันไม่ใช่เพื่อนแท้ แล้วเมื่อเราเกิดมาคนเดียว เวลาตายก็ตายคนเดียว เกิดคนเดียว ลืมตาดูโลกก็ไม่ได้รู้จักใครเลยพอมัน โตแล้วเรียนรู้ไปนะเจอคนนู้นเจอคนนี้ก็เลยไปผูก ใจไปผูกไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง เป็นครูบาอาจารย์ มันก็เลยเป็นเรื่องของวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิดที่ต้องมาตายเกิดตายเกิดอยู่นับชาตินับภพไม่ถ้วน เหมือนสมัยพุทธกาล <coughs> พระพุทธองค์ พอ เข้าสู่ปรินิพพานที่เรียกว่า ตายภาษาโลกว่าตาย โอ้โหคนก็เศร้าโศกเสียใจมากเลย แต่อย่างพระพุทธองค์เนี่ยเป็นผู้เลิศโลกนะ ไอคนที่มีกิเลสตัณหาก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ แต่พระพุทธองค์นั่นแหละจิตท่านบริสุทธิ์แม้เศษเสี้ยวธุลีก็ไม่มี นะท่านดับขันธ์แล้วก็ ปรินิพพานไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด <coughs> คน ผู้มากด้วยกิเลสตัณหา นะแทนที่จะชื่นชมยินดี พากับกันเศร้าโศกเสียใจ แต่ตัวเองเป็นผู้ที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ปฏิบัตินะความเศร้าโศกเสียใจ ก็บังเกิดขึ้นนะแต่พระพุทธองค์ไม่กลับมาอีกแล้วแต่พวกเราต้องยังเวียนว่ายตายเกิด นะไม่รู้จะสักเท่าไหร่ละตายเกิดตายเกิดชาตินี้เป็นมนุษย์ ชาติหน้าจะได้เป็นมนุษย์หรือเปล่า อาจจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็อย่าไปประมาทเขานะ เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเขาละหมดกรรมในสัตว์เดรัจฉานนะบุญส่งผลก็อาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์ <coughs> ไม่มีอะไรแน่นอน นะสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือว่า ตัวเรานี่แหละนะจะต้องทำ นะ ยังเมื่อยังมีชีวิตอยู่ยังมีร่างกายนี้อยู่ ให้สร้างบุญบารมี ด้วยทานศีลและการภาวนา นะไม่มีอะไรที่จะประเสริฐไปกว่านี้แล้ว ใครทำคนนั้นก็ได้ ความรักความชอบพอกันจะไปทำแทนกันก็ทำไม่ได้ จะกินแทนกันก็ไม่ได้ จะทำบุญให้แทนกันก็ไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าตัวเราต้องทำด้วยตัวของเรา เพราะพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า อย่าประมาทแม้ว่ารับสุดท้ายเรียกว่าปัจฉิมเทศนาที่พระองค์เทศสอน ทิ้งไว้นะ ให้กับ มนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ก็ตรัสว่าอย่าประมาทนะ ถ้าประมาทก็เป็นผู้ที่เปรียบเสมือนว่า ตายแล้ว นะเป็นโมฆะบุรุษแล้วโมฆะสตรีแล้ว โมฆะคือว่า ไม่เกิดประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ นะ แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาท ด้วยทานศีลภาวนา เรียกว่าเป็นผู้ไม่ตาย เป็นอมตะอย่างยิ่งเลย นะเพราะจะทำให้เราเข้าสู่อมตะธาตุอมตะธรรม คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่คนเราทุกวันนี้ เมื่อพูดถึงว่า จะต้องไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดนะ มันก็สงสัย เรา ถ้าไม่เกิดไม่ตาย แล้วมันจะมีความสนุก มากน้อยประการใด สภาวะที่ไม่เกิดไม่ตาย ในคนก็ยังเข้าไม่ถึงคำว่าทุกข์ นะพระพุทธองค์ก็ตรัสแล้วว่ามีทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดขึ้น มีทุกข์เท่านั้นแหละตั้งอยู่ แล้วก็มีทุกข์เท่านั้นแหละที่ดับลง นะถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติ เราก็พิจารณาดูสิตั้งแต่ตื่นนอน นี่ก็ลุกขึ้นมาก็ทุกข์แล้ว ร่างกายงัวเงีย นะมันสดชื่นซะที่ไหนล่ะตื่นใหม่ๆเนี่ยลองพามันไปเข้าห้องน้ำไป ปัสสาวะไปอุจจาระมัน ทุกข์ทั้งนั้น นะ แล้วก็จะต้องทำความสะอาดร่างกายเห็นเป็นของปฏิกูลมันเป็นของสกปรก ทุกข์ทั้งนั้นนะจะเราสักพักหนึ่ง นะก็ต้องหาให้มันกินอีกหิวนี่แหละนะ หิวเสร็จ นะก็ต้องพาไปทำงาน ดิ้นรนทั้งวันทั้งคืน กลับมาก็พักผ่อนหมดเรี่ยวหมดแรงเห็นทุกข์เท่านั้นแหละถ้าเราเห็นว่า เห็นถึงความจริงตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนอนมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับตรงไม่มีอะไรเลยคำว่าสุขนี้ โลกนี้มันไม่ได้สุข อย่างที่เราคิด เราก็เห็นว่ามันเป็นสุขเพราะเราเข้าใจผิด นะเรียกว่า จิตมันวิปลาส เห็นของ ทุกข์ว่าเป็นของสุข เห็นของไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยง เห็นของ ไม่ใช่เป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาว่าเป็นตัวตนเป็นของของเราเป็นสิ่งนั่นเป็นสิ่งนี้ เรียกว่าวิปลาสเนี่ย ความเห็นของเรา นะมนุษย์ทั้งหลายก็เห็นอย่างนี้แหละก็เข้าไม่ถึงความจริง เราจะเข้าถึงความจริงแล้วด้วยต้องเข้ามา คนส่วนใหญ่แล้วก็พอมันเกิดทุกข์ก็แสวงหาทางพ้นทุกข์ นะแต่ว่าเข้าไปถึงทุกข์จริงๆผู้ที่เข้าถึงทุกข์อย่างแท้จริง ท่านก็จะแสวงหาทางพ้นทุกข์แต่พวกที่เข้าถึงทุกข์ไม่จริง นะยังไม่หาหรอกเพราะมันเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ เรียกว่าสุขสุขดิบดิบ อะไรไอ้คิดว่ามันเป็นความสุข เดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็สุขไอ้ทุกข์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไป เรียกว่าสุขสุขดิบดิบอันนี้คนประเภทนี้ก็มากมายเหลือเกิน เรียกว่าเป็นผู้ประมาท วันนี้เรามาเป็นผู้ไม่ประมาทนะ เราก็ต้องมา ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะจะเป็นนักบวชก็ดีจะเป็นฆราวาสญาติโยมก็ดี ผู้ครองเรือนก็ดี เรียกว่ามีความเสมอเหมือนทัดเทียมด้วยกันหมด เรียกว่าสามารถปฏิบัติได้ถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วใครจะปฏิบัติ นะพระเราก็เช่นเดียวกันนะบวชมาแล้วถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาบารมี ที่ได้มาอยู่ในร่ม โพธิ์ของพระพุทธศาสนา นะใบบุญของพระพุทธศาสนา นะเราได้บวช เราได้ประพฤติปฏิบัตินะ เราเรียกว่าเป็นผู้สละสละจากการ ของเรือนสละจากบ้านจากเรือน นะแต่ว่า สละมาแล้วมันก็เบานะ ไอ้มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันเวลามันดิ้นรนตั้งแต่ เช้าจดเย็นเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อเรื่องอะไร กาม กิน เกียรติ เนี่ยสามกอ แต่ที่นี่เราเป็นนักบวช ไอ้กามเราก็ตัดออกไปตัวนึง กินเราก็ยังมีอยู่ เกียรติเราก็ไม่มีเพราะนักบวชก็เบานะน้ำหนักเบา ยังเหลือแต่เรื่องกินแค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเรากิน ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยสติปัญญาเรียกว่า กินเพื่อรักษาธาตุขันธ์มันก็ไม่ได้ ทำให้จิตใจของเรา เอียงซ้ายหรือเอียงขวา หรือเกิดความยินดีหรือความไม่ยินดี นะเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติเข้าถึงธรรมเราก็ปล่อยวางความยินดีความไม่ยินดีได้ นะคนที่เรา ใครก็แล้วแต่ที่ปล่อยวางความยินดีความไม่ยินดี โอ้มันสบายนะใจเราอยู่กับธรรมะ มีเป็นความสุขที่มันอยู่เหนือความสุขนะมันไม่ต้องพึ่งพาไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก นะที่จะไปเป็นองค์ประกอบ เพื่อให้เรา อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าความสุขอย่างแท้จริงได้ แต่ทุกวันนี้มนุษย์เราเนี่ย มันอาศัย นะสมมุติทั้งนั้นแหละว่าสิ่งนั้น มันทำให้เราสุขสิ่งนี้มันทำให้เราทุกข์ แต่ความจริงแล้วไอ้สิ่งภายนอกกายนอกจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลย มันก็อยู่ของมันมันก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ นะเป็นตัวร้ายนะเป็นตัวร้ายที่ทำให้เราเข้าไปยึดมันไปสำคัญมั่นหมายมันแล้วก็มาตายเกิดตายเกิดอยู่ นะ วันนี้หลวงพ่อก็ได้ ฟังธรรมนะเรื่องพระอานนท์ให้เล่าสู่กันฟัง พระอานนท์นี่เป็นพุทธบถา นะที่ดูแลพระพุทธเจ้าของเรา ที่เข้าใจพระพุทธเจ้า นะเป็นผู้เลิศเป็นพระวุสูตรนะ ที่มีความรู้ความสามารถดูแลพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าแม้วาระสุดท้าย พระพุทธองค์ปรินิพพานนะ จะปรินิพพานพระอานนท์เป็นพระโสดาบัน นะ คือต้องมานั่งเศร้าโศกเสียใจแต่ความเศร้าโศกเสียใจของ พระอานนท์นั้น มันก็ไม่ได้เหมือนปุถุชนคนทั่วๆไป แต่ทีนี้ พระอานนท์เนี่ยนะ ตอนมาบวชเนี่ย นะก็มาบวชที่หลังจากพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ตอนพระองค์อายุ35 ปี นะแล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปเที่ยวโปรด ปัญจวัคคีย์ท้ายสุดมาโปรด พระบิดา แล้วก็พระประยูรญาติทั้งหลายแหละ ทำให้พระประยูรญาติอันมีพระอานนท์เป็นต้นเนี่ยได้เข้ามาบวช พระอานนท์เนี่ยบวชแล้วเนี่ย ไม่ได้ฟังธรรมพระเจ้า บรรลุธรรมนะ ไปฟังธรรมพระ ปุณณะอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ที่เป็นพระอรหันต์ ทำให้ท่านเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน บรรลุธรรม นะจำจะพูดเรียกชื่อยากนะปุณณะอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ที่พระอานนท์ฟังธรรมอะไร ท่านฟังเทศ นะ จากพระปุณณมันตนีบุตรใช่นะจำได้แล้ว ท่านเทศ พูดเรื่องขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันทำให้ เป็นตัวที่ทำให้เกิดความ กิเลสตัณหาอันเนื่องจาก ความเห็นเรียกว่าทิฏฐิ แล้วก็มานะความถือตนถือตัว นะเห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นของเรา ก็ไปยึดมั่นว่ามันเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา แต่พอไปฟังพระปุณณมันตนีบุตรแล้วเนี่ย ทำให้พระอานนท์นะจิตน้อมนะเข้าไปถึงสภาวะธรรม ปล่อยวางขันธ์ห้าได้เพราะว่า ไปก็ว่าปล่อยวางนี่ไม่ได้ปล่อยวางแบบทิ้งนะ หมายว่า ในลักษณะที่ว่าเปลี่ยนความเห็นกันเองเห็นว่าขันธ์ห้าคือกายและจิตเนี่ย ไม่ใช่เรา แค่นั้นเองก็ยังความเป็นพระโสดาบันให้เกิดขึ้นได้ นะ แล้วพระองค์เนี่ย <coughs> นะ ติดพระโสดาบันมาตั้งกี่ปี นะตั้งนานนะจนแต่ความจริงแล้วพระอานนท์เนี่ยอายุเท่ากับพระพุทธเจ้าเป็นสาชาติกัน เป็นสาชาติ พอพระ บวชไปแล้วเนี่ย ติดพระโสดาบัน25 ปี25 ปีถึงมาบรรลุพระอรหันต์ นะที่ว่า บรรลุนะเพราะพระพุทธองค์ก็พยากรณ์เรื่องว่า เธอไม่ต้องมาเศร้าโศกเสียใจหรอกอานนท์เมื่อ ตถาคตปรินิพพานไปแล้วเธอก็จะบรรลุ ความเป็นพระอรหันต์ในที่สุดแต่ที่นี้พอหลังจากนั้นเนี่ย ที่ <coughs> พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พระมหากัสสปะก็ มาเป็นผู้ที่ ให้มีการสังคายนา พระธรรมพระวินัยเพราะว่าเห็น พระภิกษุรูปหนึ่ง เลยกล่าวว่า พอพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วก็ดีใจ บอกโอ้ต่อไปนี่ทำวินัยเราก็ไม่ต้องมาปฏิบัติให้เสียเวลาแล้ว นะพระศาสดา ปรินิพพานไปแล้วนะ ปัญญาของพระมหากัสสปะท่านก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีสังคายนาพระธรรมพระวินัย แล้วท่านเป็นผู้เลือกนะผู้เลือกว่าเอาพระอรหันต์ทั้งนั้นนะ ต้องมี500รูป พระอรหันต์ทั้งหมดก็เลือกไปเลือกไปคนนี้เห็นด้วยคนนี้เห็นด้วยก็ได้499รูป แต่ว่าก็อีกรูปหนึ่งก็ยังนะคนนู้นก็บอกว่าทำไมไม่เอาพระอานนท์ เพราะว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดพระเจ้ามากที่สุด จำคำสอนของพระเจ้าจำพระธรรมของพระเจ้าได้มากที่สุด นะพระองค์เทศอะไรกี่หมื่น กี่พระธรรมขันธ์จำได้หมดเลยนะเป็นผู้เป็นเลิศนะพระอานนท์ แล้วจึงเป็นพระวุสูตร นะ แต่ที่นี่คุณสมบัติผู้ที่จะมา ทำสังคายนา ก็ต้องเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าพระ อานนท์ยังเป็นโสดาบันอยู่ นะทำยังไงล่ะ กาลเวลาก็ล่วงเลยใกล้เข้าไปแล้วใกล้กำหนดวันที่จะ ต้องสังคายนาแล้ว ท่านก็เร่งความเพียรนะฟังดูนะหลวงพ่อฟังวันนี้ เดินจงกรมไปด้วยก็ฟังไปด้วย เดินทั้งคืน ว่าอะไรปฏิบัติด้วยความอยาก นะจะให้บรรลุเท่านั้นจะบรรลุอย่างเดียวนะปรากฏว่า ไม่บรรลุสักที นะถึงตอนเช้าเลย ท่านก็เลยมาลำพึงลำพันเลยเดินมาทั้งคืน ปฏิบัติทั้งคืน พักผ่อนสักหน่อยดีกว่า ในระหว่างที่ ท่านกำลังจะไปพักผ่อน กำลังจะทิ้งตัวลงมันอยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่ง ก็ไม่ใช่ จะว่ายืนก็ไม่ใช่จะนั่งก็ไม่ใช่จะนอนก็ไม่ใช่จะ เรียกว่าเป็นสภาวะที่เหมือนว่าท่านทิ้งความปรารถนา อยากที่จะบรรลุธรรม นะเพราะจิตมันทิ้งปล่อยวางภาระเหมือนมันวางภาระทั้งหมดทั้งปวง เพราะว่าปฏิบัติมากนะเพียรมากแล้วเกิน แต่พอมาปล่อยวางเท่านั้นแหละแบบทีเดียวปุ๊บบรรลุความเป็นพระอรหันต์ เนี่ย หลังจากนั้น เป็นแล้วเนี่ยพอวันที่จะสังคายนา ท่านก็ต้องไปแบบให้รู้ว่า ภูมิพระอรหันต์เป็นยังไง นะพระอานนท์ก็ ยังไม่ไปนะวันที่สังคายนาเนี่ยพระ อรหันต์499รูปท่านก็ เดินไปนะไปนั่งประจำที่กัน พระอานนท์ก็ยังไม่ไปหรอกมันเราก็ต้องมีลีลามีลวดลายบ้าง เขาไปนั่งกันหมด499รูปแล้วพระอานนท์เหาะไปเลย นะเหาะไปแล้วก็ไปลงตรงที่นั่งของท่านพอดี นะ พระอรหันต์ที่ นั่งอยู่ก่อนแล้วก็โอ้ถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าท่านก็ต้องบรรลุธรรมแล้ว นะการเริ่มต้นสังคายนาก็เลยบังเกิดขึ้นนี่ อันนี้ก็มาพูดให้พวกเราฟังให้คนที่กำลังทุกข์ใจ นะ มารดานะถึงเวลานะเกิดมาแล้วท่านก็อายุ ได้ใช้ชีวิตไปอย่างเต็มที่ ร่างกายนี้มันก็ต้องแตกต้องดับนะ ความดีของมารดาของเราที่ทำก็ทำมาทั้งชีวิตนะเราจะไปห่วงจะไปกังวลอะไร แม้ วาระสุดท้ายมารดาเราก็ปฏิบัติเรามันก็ไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติหรือเปล่า นะอย่าไปห่วงอย่าไปผูก เอาใจไปผูกนะให้รักษาใจให้เป็นกลางๆนะ ฝึกไว้นะ เราผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยนะไม่ได้เกิดขึ้นกับใครที่ไหนเลยสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายด้วยกัน เราเหมือนกันเนี่ยนะทุกคนต้องเกิดมาแล้วต้องตาย แต่ตายนะเราก็ต้อง ตายแล้วทำไงที่จะไม่ต้องเกิด เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ขณะนี้ก็ต้องเร่งปฏิบัติทำความเพียรไป สักวันหนึ่งก็จะเข้าถึงความจริงชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าชาติหน้าไม่ได้ก็ชาติต่อไป ท้ายสุดจิตทุกดวงนั่นแหละเข้าสู่ความเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเรียกว่าพระนิพพาน เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละวันนี้พูดธรรมะพอสมควรนะ ขอยุติการบรรยายธรรม